เรื่องจริงเลยนะต่อหน้าหลวงพ่อ
ฮะ
ลุงไม่มีที่ไม่มีทาง ลุงก็มาทุกวัน
อ๋อ
ก็บนหลวงพ่อบนไปในใจนะว่า ให้ลูกมีที่มีบ้านอยู่ของตัวเอง ลุงถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ
<laughs> จะได้
จริ
้
บอก
งว่า
หัวออกจริงโชค
นานนานยังครับ
ปีที่แล้ว64ลุงก็ได้บ้านได้ที่ดินอย่างที่
โห
ฟังเลย
ไม่ธรรมดา
โอ้ยขนลุก
ครับ
หนูเจอวิกฤตชีวิตเรื่องเงินเนี่ยนะคะ
อ๋อ
เกือบตายหลายรอบมาก ตั้งใจจะตาย หรือพูดง่ายๆว่า
คือคิด
จะฆ่าตัวตาย
จะฆ่าตัวตายโอ้ยอดแสนอย่างเงี้ย หนูเคยส่ง170,000 190,000ต่อวัน
แชร์นะ
โอ้โห
หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูทุกอย่าง
คือจริงๆคือวิกฤตที่พลิกชีวิตเลยคือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เลยพี่เคยเชื่อว่าอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ ใช่ หนูก็เลยมาที่นี่เต็มตัวเลย
ก็บอกว่าก็ต้องทำใจนิดนึงว่าโอกาส ก็มีโอกาสที่จะเสียแม่เพราะว่าลูกออกมาได้แข็งแรงแล้ว
เสียแม่
ที่ผมนึกได้ในช่วงนั้นก็คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนับถือและผมสัมผัสได้นะครับ
อืม
ผมกลับบ้านถึง2 ทุ่มก็ผมก็ได้จุดธูปบอกกล่าวกับหลวงพ่อว่าขอให้แฟนผมนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ว่าสิ่งที่ประสบเจอคือในฝันนั้นน่ะคือมีความรู้สึกว่าเหมือนตกน้ำนะคะตกน้ำแล้วไหลน้ำอะเป็นกระแสน้ำที่แรงมากเลยแล้วไหลพัดเราไปแต่ด้วยที่แบบเราพยายามเอาตัวรอดเราก็เลยแบบ
อืม
ไขว่คว้าหาสิ่งหาหญ้าหาอะไรจับปรากฏว่าอะเราจับได้สิ่งหนึ่งซึ่ง สามารถพาเราลอยเข้ามาติดที่ตะฝั่งได้พอเรายกขึ้นมาคือปรากฏว่าเป็นสังกติหรือสบงหลวงพ่อสีเหลืองๆค่ะแล้วก็จำได้คลับคล้ายคลับคลาว่า ตรงที่เราไหลมาคล้ายๆที่ด้านหน้าองค์หลวงพ่อวิหารใช่ค่ะ
วิหาร โอ้
เป็น วิหารตรงบันไดแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็ภาพนั้นก็หลุดไปเลยแล้วปรากฏว่าลืมตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมาเห็นคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับพวกเรา3คนกับรายการเที่ยวนี้มีบุญนะครับพวก
ค่ะ
ใช่
เราจะพามากราบสักการะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อยู่ที่จังหวัด
สระบุรีครับผม
อำเภอครับ
อ้าว
จำไม่ได้ผมว่า
หนองแค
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 วันนี้มากับอาจารย์ธีร์ด้วย
โอเค
เออ
ต้องมีทริคไหว้ดีๆแน่
ใช่เพราะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ธรรมดาเลย
ๆค่ะ
อืม
นะครับขึ้นชื่อเรื่องขอโชคขอลาภ
ค่ะ
นะการบนบานศาลกล่าวเนี่ยสำเร็จ ชื่อก็บอกแล้วสำเร็จและศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ ใช่
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยขุดพบเมื่อปี 2502 ด้วย
โอ้
ไม่ธรรมดาเป็นพระโบราณเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง
โอ้
ค่ะ
ชาวสระบุรีเนี่ยใครไปใครมาต้องมาสักการะเลย
โอ้แน่นอนเลย
ค่ะ
เรารับประกันความเฮงแน่นอน
ว้า
อา
ใครที่สายโมต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลย
ค่ะ
มีทริคมีวิธีขอยังไงสักการะหลวงพ่อยังไงให้เฮงให้ปังเดี๋ยวเราตามไปดูกัน
อืม โอ้เจ๋งเลยครับผมว่า
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ผมอ่ะไม่ใช่เออผมว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยก็อยากดูเหมือนกัน
อยากยัง อยากไปดูยัง โอเคไป
งั้นเราเข้าไปดูเลยดีกว่าไป
โอเคครับ
ตำนานประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ได้ขุดพบเจอเมื่อวันจันทร์ที่ 2 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ปีกุล ในปีพ.ศ. 2502 ริมคลองระพีพัฒน์ อำเภอหนองแค ตำบลหนองตะโล่ จังหวัดสระบุรี ว่ากันว่าก่อนจะพบเจอหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ กรมชลประทานประตูระบายน้ำพระเอกาทศรถ ได้มาขุดดินในบริเวณที่หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตั้งประดิษฐานอยู่นั้น ซึ่งจะนำไปถมริมตลิ่งบริเวณที่น้ำกัดเซาะจนพัง ขุดอยู่หลายวันซึ่งเป็นดินที่แข็งมาก ผิดไปจากดินบริเวณอื่นๆ ต่อมาดินที่แข็งก็แตกออกมาเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัย ซึ่งเป็นองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ณปัจจุบันนี้นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อได้ถูกกล่าวขานแพร่หลายเป็นจำนวนมาก ใครที่ได้มากราบสักการะหลวงพ่อจะสำเร็จและศักดิ์สิทธิ์ดังชื่อหลวงพ่อเลยครับ
โอเคครับหลังจากเราสักการะหลวงพ่อแล้วนะครับ
ใช่
นะเราก็มาปิดทองกัน
ได้
ครับเดี๋ยวผมพาปิดทองนะโอเค
โอเค ได้พี่ทีนี้ผมถามนิดนึง ปิดทองเนี่ยมีเทคนิคไงบ้างพี่ให้แบบว่าปิดแล้วแบบปิดทองแล้วแบบปังปังอะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่
อ๋อมันก็มีความเชื่อตามประเพณีโบราณ
อือฮึ อ๋อ
นะคือวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็มีประเพณีด้วย
อ๋อ
เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งให้เราปิดทองแต่มันก็แปลกอย่างนะ
ว่า
การปิดตามอะไรที่เขาโบราณเขาว่ามาเนี่ยหรือครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนมาเนี่ยมันก็สำเร็จดู
อ๋อ
นะมีอะไรที่แปลกๆผมจะเล่าให้ฟัง
ได้
นะถ้าเราจะปิดทองเนี่ยถ้าปิดที่เศียรพระเนี่ยนะจะช่วยเรื่องสติปัญญาและความจำ
อ่า
งั้นถ้าเราจะเรียนรู้อะไรหรือว่าสอบนักเรียนอะไรนะ
คือเช่นอย่างจะไปสอบไปเรียนไปสมัครสอบอะไรอย่างนี้อ่า
เนี่ยปิดที่เศียรนะดี
อ๋อโอเค
ต่อมาด้านหน้าของท่านหรือพระพักตร์ของท่านนะถ้าเราไปปิดทองนะหน้าพระอะไรอย่างเงี้ยนะจะทำให้เราประสบความสำเร็จ
อ่า
ในเรื่องหน้าที่การงาน
อ๋อ อืม อย่างเช่นเลื่อนตำแหน่งช่วงเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โดยเฉพาะพวกชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยพวกดารา
อ๋อ อ๋อ
หรือว่าเราอยากจะออกกล้องอะไรเงี้ยนะ
อ่า
เนี่ยแปะที่พระพักตร์ท่านหรือใบหน้านั่นเอง
ใบหน้าท่านโอเค
นะต่อมาตรงหน้าอกนะ
อ่าหน้าอก
หน้าอกเนี่ยทำให้มีผู้หลักผู้ใหญ่นะอุปถัมภ์ค้ำชู
อ๋อ สมมุติถ้าเราจะไปของานใครสักคนที่เป็นผู้ใหญ่ เราก็ อย่างนี้ได้ใช่ไหมได้ไหม
แบบเราสมมุติว่าเราจะไปขอใครอย่างเงี้ยมันจะดูแบบว่าออร่ามันขึ้นไง
อ๋อโอเค
ติดต่ออะไรเงี้ยผู้ใหญ่จะสนับสนุนหรือเมตตาเรา
อ๋อ โอเคเลย
เข้าไปขอสาวอย่างเงี้ย
เออ อันนี้
จะไปขอลูกสาวเขาอย่างเงี้ยเราก็แปะทองก่อนมาขอพรหลวงพ่อสำเร็จแปะตรงอกท่าน
เออ อ๋อ
นี่แหละก็จะได้ในเรื่องตรงนี้สมมติ
โอเค ครับผม
นะครับแล้วก็จุดต่อมา
จุดต่อไปพี่
ช่วงท้อง
ช่วงท้องหน้าท้อง
ท้องเนี่ยเกี่ยวกับอะไรปะ
บริเวณท้อง
ร่ำรวยเลย
อ๋อ
มีความร่ำรวย มีทรัพย์สิน นำลงมาอีก ตรงสะดือ
อ๋อสะดือ
สะดือพระ
อ๋อคือท้องกับสะดือนี้แยกกันด้วยอ๋อครับผม
ใช่แยกกันด้วยแยก พระสะดือเนี่ยเกี่ยวความอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
ครอบครัวอุดมสมบูรณ์เนี่ยดีมากนะทำให้เรามีกินมีใช้อ่ะอย่างเงี้ยนะโดยที่ไม่ติดไม่ขัด
ไม่ขาด
ไม่จนแน่นอน
โอเค
นี่โบราณเขาวางไว้นะ
อันนี้คือสะดือ อันนี้คือสะดือ
ใช่เป็นทริคเคล็ดลับ
โอเค
ต่อมามือ
มืออ๋อมือ
ที่มือพระบาทท่านเนี่ย
ใช่
นะที่มือท่านเนี่ยแล้วก็แปะเพื่ออำนาจ
อ๋อบารมีอำนาจบารมี
โดยเฉพาะ ตำรวจทหารสส ต้องการอะไรพวกนี้เกี่ยวกับยาบยศ
พวก นักการเมืองพวกที่ต้อง ในเครื่องแบบว่างั้นพวกในเครื่องแบบ
หรือเราต้องการอำนาจวันนี้ฉันต้องใช้อำนาจแล้วจะไปต่อรองกับใคร
อืม
อย่างนี้ใช่ไหม
ก็แปะที่มือ
ใช่ก็คนก็จะกลัวเกรงตรงนี้ก็จะดีมากๆตรงที่หัตถ์เนาะ
ที่มือพระหัตถ์
ต่อมายังไม่จบเท้า
เท้า
เท้านี่เรื่องอะไรวะขอเรื่องแบบ ที่อยู่อาศัย ให้ที่อยู่อาศัยร่มเย็นหรือใครอยากไม่มีบ้านไม่มีอยากจะมีบ้านอยากจะมีเป็นของตัวเองให้ที่อยู่อาศัยเราดีๆครอบครัวมีความสุขลูกหลานให้ดีๆนะเนี่ยติดที่พระบาท
อยากมีบ้าน ก็คือ เท้า
ใช้ที่เท้านะยังไม่พอที่เท้าเนี่ยก็มีอีกอยากได้รถ ยวดยานพาหนะ
เออ
อันนี้ก็แปะที่เท้า
ก็คือ ที่เท้าเลยที่เท้าคือได้ทั้งบ้านทั้งรถ
ใช่ นะ
อืม
สุดท้าย
สุดท้าย
ฐานเนี่ย
อืม
เพื่ออะไรให้อยู่แล้วมีความมั่นคง
อ๋อฐาน
ลมเย็นเป็นสุข
ฐานอยู่แล้วอืมเป็นฐานอยู่แล้ว
เป็นฐาน เป็นฐานลมเย็นเป็นสุขอยู่แล้วมั่นคงครอบครัวอบอุ่น ทำมาหากินไม่มีตกไม่มีอับอย่างนี้
อืม
อันนี้คือ 9 จุดที่เราจะต้อง
นี่คือฐาน
แปะทองหรือสักการะพระเนี่ย
อ๋อ
ถือว่าเป็นกุศโลบายของโบราณเลยถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วมันแผนที่มันสำเร็จเลยนะ
เหรออืม
สุดท้ายนี่คือเคล็ดลับ
ยังมีอีก
อันนี้ของผมเองเลยเคล็ดลับของผมเองเลยนะ ทองเนี่ยส่วนใหญ่พระบางรูปเนี่ยทองยังไม่เต็มนะ
อ๋อ
เราก็ไปแปะตรงที่มาที่องค์พระเนี่ยที่ยังไม่เต็ม
ฮะ
แปะเพื่ออะไร ขอให้ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์
อย่างเช่นหลัง
ใช่
องค์พระที่
เดี๋ยวจะมีหลังด้วย
อ๋อ
เนี้ยคือแปะโดยรอบเนี่ยคือตรงไหนยังแหว่งอยู่
ยังแหว่งอ๋อหมายถึงว่าแบบว่าคนไม่ค่อยจะไปแปะ ตรงไหนที่แบบยังไม่มีทองแปะเราก็ไปแปะตรงนั้น
ตรงนั้นอ่ะเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างจะได้อุดมสมบูรณ์
อ๋อ
อันนี้ส่วนใหญ่เคยฟังคำอะไรไหมปิดทองหลังพระ
ใช่คือทองหลังพระ
การปิดทองหลังพระเนี่ยนะเป็นการเกื้อหนุนพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไป
อ๋อคือเหมือนแบบดันหลังอ่ะคือง่ายๆคือดันหลังดันให้แบบว่า
ใช่
เกื้อหนุนพระพุทธศาสนา
ใช่ อันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ดีอานิสงส์ของการที่เราได้ทำในครั้งนี้นะในการบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ยในการปิดทองในครั้งนี้ ให้จงสมบูรณ์เพิ่มพูนไปอีก
อ๋อเหมือนว่าเสริมขึ้น โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้ดูแล
วิหาร
วิหารแห่งนี้
ตั้งแต่รุ่นแรกเลย
ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นี่เลย
ครับผมเดี๋ยวเชิญคุณลุงแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผม ลุงชวนรักษาชอบครับ อย่างใครไปใครมาก็ไม่เข้าใจเรื่องอะไรก็มาถามลุงลุงก็บอกให้ หรือจะแก้บนแก้ไม่เป็นลุงก็จะพาไหว้พาบอก
อ๋อคือลุงจะอยู่ที่นี่ประจำเลย
ครับ ประจำเลยครับ
อ๋อทุกวัน
ทุกวัน
ครับทีนี้ลุงอยู่ที่เนี่ยลุงเคยเจอแบบ ปาฏิหาริย์อะไรยังไงบ้างครับ
ครับปาฏิหาริย์ก็ลุงก็ได้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นอย่างเขามาบนบานก็สำเร็จอย่างที่ใจหวังอะนะ
อ๋อ ครับ
อย่างเขา กู้เงินไปไม่เอามาคืน หรือขายที่ ขายทางอย่างเงี้ยก็มาบนบานก็สำเร็จ ก็
อ๋อ
เรียกว่าแทบทุกรายนะ
อืม
แล้วโดยปกติเนี่ยเขาบนอะไรครับคุณลุง
ก็มีเริ่มตั้งแต่หัวหมูเป็ดไก่ไข่ต้มผลไม้ถึงลิเกละคร เราก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ๋อ แล้วทีนี้คือที่เมื่อกี้ลุงบอกว่าเจอปาฏิหาริย์กับตัวเองครับลุงเจออะไรบ้างครับ
เรื่องจริงเลยนะต่อหน้าหลวงพ่อ
ฮะ
ลุงไม่มีที่ไม่มีทางลุงก็มาทุกวัน
อ๋อ
ก็บนหลวงพ่อบนไปในใจนะว่า
ครับ
อืม
ให้ลูกมีที่มีบ้านอยู่ของตัวเอง
อ๋อ
อ๋อแปลว่าตอนแรกลุงอยู่บ้าน
ลุงไม่เช่าเขาอยู่
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้ลุงถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ
<laughs> จะได้
้
จริงว่า
บอกหัวออกจริงช่วง
นานนานยังครับ
ปีที่แล้ว64ลุงก็ได้บ้านได้ที่ดินอย่างที่
โอ
หวังเลย
้
เนี่ยก็ถือว่าปาฏิหาริย์คุณลุงนี่นะลุงก็บอกตรงเราขอไปแล้วก็อธิษฐานไป
เออ
อธิษฐานไปเรื่อยๆสำเร็จเมื่อไหร่ก็ถือว่าสำเร็จเมื่อนั้นน่ะ
อ๋อ คืออธิษฐานต่อเนื่องไปเรื่อยกับหลวงพ่อ
ใช่เราอย่าลืมคำอธิษฐานเราต้องขออะไรไว้ก็ขอไว้แต่เราอย่าไปปุ๊บปั๊บได้อย่างใจมันก็คงจะยาก
อ๋อ
อืม
นะเราอธิษฐานก็ได้สำเร็จอย่างใจอย่างลุงขอที่ของตัวเองบ้านของตัวเองลุงก็ได้อย่างใจ ลุงก็ถึงบอกเป็นตายก็อยู่กับหลวงพ่อนี่แหละ
ผมขอถามประวัติของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หน่อยครับ
ครับประวัตินี่คือเป็นการขุดพบนะครับไม่ใช่ลอยน้ำมาไม่ใช่นะครับ
เป็นมายังไงครับ อ๋อ
ของจริงคือขุดพบสมัยก่อนเป็นคันคลองและพีพัฒน์เนี่ยไม่ได้เป็นถนนอย่างนี้นะครับเป็น
อ๋อ
อืม
คันคลองก็เป็นป่าเป็นต้นไม้เหมือนฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่เขามาทำมา เกตต้นไม้ออกคือทางการจะสร้างถนนน่ะ
อ่า
พอตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็ช่วยกันขุดดินด้วยเอามาถมสมัยก่อนน้ำมันท่วมนู่นท่วมนี่ก็เอาดินเนี่ยไปกบที่น้ำไหลอะนะ
อืม
ขุดไปขุดมาไปเจอองค์หลวงพ่อ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้เลยที่นั่งอยู่ทุกวันนี้นะไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะ
อ๋อไม่ได้ย้ายเลยเหรอ
อ๋อ ขุดตรงนี้ก็เจอตรงนี้วางตรงนี้เลย
เจอตรงนี้ ครับก็เลย
อ๋อ
บูรณะขึ้นมาก็ดูสวยงามนะก็มีคนบนคนบานด้วยครับ มาแต่งขึ้นมาให้สวยสวยกว่าเดิมตอนแรกก็ไม่สวยอย่างนี้หรอก
ตอนแรกเป็นรูปร่างลักษณะ
เป็นหลวงพ่ออย่างนี้แหละครับแต่ไม่สวยอย่างนี้
อ๋อเป็นอาจจะเป็นดินอย่างเงี้
อ๋อ
เป็นดินครับเป็นดินดำ
ยครับ
ดำเมี่ยม แล้วมาแต่งทองทีหลัง
อ๋อ อ๋อ
ครับมาแต่งทองนี่ผมก็มาทันแล้วที่แต่งทองเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เจ้ามือที่เขาแต่งทองนี่เขาสำเร็จ บริษัทใหญ่เลยไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะเขาอยู่
ฮะ
อ๋อ
กรุงเทพครับ
อ๋อ
เป็นคนกรุงเทพบริษัทก่อสร้างใหญ่โตบริษัทเขา แบบไม่ดีขึ้นอ่ะเขาก็มาบนหลวงพ่อ
อืม
เขาก็มาบนหลวงพ่อพอสำเร็จปุ๊บเขามาอาบทองให้ทั้งองค์
อืม
ครับแล้วก็จะมีจะย้ายเพราะว่า
อืม
ทางกรมชลเขาจะขอย้ายออกเพราะอยู่กับถนน
ฮะ
อืมกลัวว่าจะต้องทำทางเนาะ
ต้องทำมันอยู่กลางถนน
จะเดินทางลำบากเออ
หลวงพ่ออยู่กลางถนน พอจะย้ายเข้ามาขุดกันนะขุดรอบๆแล้วก็งัดขึ้น
อืม
ฟ้าเปี้ยงลงมาเดี๋ยวนั้นเลย
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่ากลางวันแสกๆเนี่ย
อ๋อ
ชาวบ้านก็แตกตื่นมาคนขุดก็กระโดดหนี
อืม
นี่แหละคือประวัติจริงๆอ่ะเขาขุดพบแล้วก็จะย้ายหลวงพ่อไม่ไป
อืม
เขาก็เลยมอบที่ให้ตรงเนี้ยที่เท่านี้แหละ ก็เลยสร้างวิหารอย่างเดียว สร้างอย่างอื่นไม่ได้ตึกอะไรจะสร้างไม่ได้ สร้างวิหารให้กราบไหว้หลวงพ่อ
อืม
นิดนึงว่าศิษย์ลูกศิษย์จะคนไหนที่จะมาหาหลวงพ่อเนี่ยนะ
อ่า อืม
มีเบอร์โทรหานะ เบอร์ประธานเลยโทรถามประธานนะ
อ๋อครับ เอาบอกได้เลยครับเดี๋ยวขึ้นให้ครับ
089 087 0777
โอ
ครับ
้
089 087 0777โอ
087 777
777
เคครับ
มีเบอร์ของท่านประธานเลย
โอ
อ๋อ
้
ครับจะถามอะไรท่านประธานก็ลุงรู้ดีบอก มาที่นี่ไม่เข้าใจมาหาลุงชวนเลย
อ่า
อ๋อ
ประธานท่านจะบอกงี้
อ่า
ได้
เยอะครับมาหาลุงเยอะทั้งดาราทั้งอะไรเยอะแยะ
หลังจากนั้นผมก็ได้เดินมาตรงข้ามนะครับวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมีร้านเช่าบูชาพระเครื่อง หลายร้านมากเลยนะครับ ได้โอกาสเลยสอบถามทุกๆร้านครับว่าปาฏิหาริย์ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ละร้านนะครับก็มาบอกมาเล่านะครับในปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อ มากมายเลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกศรัทธาและเคารพหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น และทุกๆร้านเนี่ยก็น่ารักมากเลยครับนะให้วัตถุมงคลแก่ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ไปถ่ายทำรายการในวันนี้ขอบคุณมากจริงครับ
รู้ทริครู้อะไรไปเยอะแยะแล้ว
ฮะใช่ครับ
แต่มีบางอย่างอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลด้วย ผมก็เดินมาก็ถามท่านว่าเอ๊ะหลวงพ่อผมอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับหลวงพ่อมากขึ้นกว่านี้
อืม
ต้องมาถามใครดีหรืออะไรเงี้ยอยู่ดีก็ได้ยินเสียงขึ้นมา ว่าเอ้ยมึงเดินข้ามฝั่งมาสิแล้วเลี้ยวซ้ายมาเดี๋ยวมึงเจอ ร้านเขียวๆเนี่ยแหละ
อ๋อ
เลยเดินเข้ามาหา สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจจะเมื่อกี้เล่าอะไรไปอาจจะแปลกๆหน่อยเนาะทีนี้ ไม่รู้สิเหมือนหลวงพ่อเนาะความเชื่อส่วนบุคคลโดนจิตโดนใจให้เรามาหาพี่อะไรครับ
ชื่อดวงสมรค่ะชื่อเล่นชื่อเพย
อ่า อ๋อพี่เพยของเราเอง
แต่ที่ศูนย์นี้เขาจะศูนย์พระเครื่องอเมซอนจะเรียกว่าดวงสมรพระเครื่อง
อ่า อ่า อยากจะให้พี่ดวงสมรนะเล่าให้ฟังหน่อยว่า
ประสบการณ์
ประสบการณ์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หรือพี่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรมาเป็นมายังไงฮะ
เริ่มเดิมที เป็นผู้เช่าค่ะ ผู้เช่าบ้าคลั่ง FC อยู่บ้านเลย
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อก่อนก็คือเป็นแม่บ้าน CF พระอยู่บ้าน แล้วก็
พระอะไรคือทั่วไปหรือว่า
หลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เป็นหลัก
อ่าพื้นที่
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่
พระพื้นที่พื้นที่
พระพื้นที่
ใช่ เพราะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์คือพระที่บ้านเราพระบ้านเกิดสระบุรี
อืม อ๋อ
แล้วก็หลวงพ่อรวยก็คือหลวงพ่อที่เราเคารพนับถือ และเราเชื่อ
อืม
อืม
ว่าเราบูชาแล้วจะรวยสุดสำเร็จประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็เหตุทำไมที่พี่ถามว่าทำไมถึงได้มาอยู่ตรงนี้
อืม
หนูเจอวิกฤตชีวิตเรื่องเงินเนี่ยแหละค่ะ
อืม
อ๋อ
เกือบตายหลายรอบมาก ตั้งใจจะตาย หรือพูดง่ายๆว่า
คือคิด
จะฆ่าตัวตายโอ้
จะฆ่าตัวตาย วันนั้นวันที่ 31 ธันวา รู้สึกว่าชีวิต
อืม
ปีจำปีได้ไหมครับ
ปีที่ผ่านมา 64 วันที่ 31
อ๋อ
64เพิ่งหมาดๆเลยเนี่ยไม่
มา
ใช่
เลย
นานนะช่วงโควิดพอดี
ใช่ เหตุผลที่ทำให้มาอยู่ที่นี่ แล้วก็มันมีเหตุก็คือรุ่นพี่
อืม
เพื่อนที่รักพี่ที่รักเนี่ยเรื่องเงินทองกันเนี่ยแหละ เอาจริงๆก็คือถูกโกง
อืม
เยอะนะครับผม
อ๋อ
ใช่
อยากจำนวนประมาณ
เอาแค่คนเดียว คนที่ว่าทำให้ชีวิตดิ่งเลย2.5 ล้าน
โอ้
2.5 ล้าน
โห
คือเมื่อก่อน ครั้งแรกก็เครียด พอหลังๆเริ่มชินคือเหมือนคิดว่าชาติที่แล้วเราของเขามา แต่ว่าเมื่อก่อนถูกโกงก็คือแค่ถูกโกงมันก็คือเงินเรา
อ่า
แต่อันเนี้ยด้วยหน้าใหญ่เราเล่นแชร์อยู่
อืม
อ๋อ
เราไปเปียร์แชร์มาให้พี่เขา แล้ว
โอ้โหก็หมดเลยสิทีนี้
ใช่ส่งเองทั้งต้นทั้งดอก
แชร์เราส่งด้วย
โอ้โห
ถ้าว่าก่อนถามหนูอ่ะ หนูร้องไห้นะ แต่ตอนนี้หนูคุยไปขำ
อันนี้ก็น้ำตาคลอนะ
คุยไปก็ขำไปมันคือเรื่องตลกสำหรับเราแล้ว
อืม มันผ่านไปแล้วผ่านจุดนั้นไปแล้ว
อ่ะ
อ๋อ
บ้านหนูก็คือถ้าหันหน้าออกมาทางทิศตะวันเนี่ยทิศเนี้ยหนูก็จะเจอทั้งหลวงพ่อรวยและหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
อ
หนูยกืมือขึ้นหัวเลยว่า
ม
ขอให้หนูมีเงินจ่ายนอกระบบ ขอให้หนูมีเงินส่งแชร์ให้หนูรอดให้รอดในแต่ละวันเฮ้ยหนูนี่อยากดังมาก
อืม
ตอนนั้นหนูไม่กล้าบนด้วยนะ หนูขอ
อ๋อ
เพราะหนูคิดว่าถ้าหนูบนแล้วหนูไม่มีเงินมาแก้ หนูกลั
อ๋อ
วเป็นติดหนี้รอบสองติดหนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก เริ่มขายออนไลน์จริงจังโพสต์ทุกวันอยู่บ้าน
ก็คื อโพสต์พระ
ใช่โพสต์พระบ้าวิกฤตครั้งนั้นทำให้หนูมีโอกาสในวันนี้
ดูจากที่พี่ดวงพรบอกคือ31 ธันวา 64 นี่
ใช่ค่ะ
อืม
65ไม่ยังไม่ถึงปีนะอันนี้คือตุลา
ใช่
แค่10 เดือนเนี่ย
หนูหลุดไปล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท
สุด
คืออันนี้คือ หลวงพ่อสำเร็จเลยใช่ไหม
หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เป็นหลักพูดได้เต็มปากเลยค่ะ
เออ
ครับ
อยากจะฝากแบบว่าใครที่มาที่ดวงสมรพระเครื่องใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมาหาพระดีๆเนี่ย รุ่นที่ว่า พี่ดวงสมรอะ
แนะนำ
แนะนำอ่ะ
ถ้านิยมตอนนี้
อ่า
หลวงพ่อสมเด็จเสร็จก็จะมี3รุ่นที่สำหรับตัวหนูนะ
อ่าฮะ
ก็คือจะเหรียญรุ่นแรกปี 2514 หรือเราเรียกกันว่า1 เซน แล้วก็
อืม
อืม
เป็นรูปหล่อรุ่นแรก 31 แล้วก็พักกิ่ง 51 ค่ะ
แล้วที่ร้านพี่ดวนสมรนี่มีไหม
แล้ว มีค่ะ
อ่า
มีทุกรุ่น
มีเกือบ
โอ
อืม
เค้ยมีเกือบทุกเคยมีทุกรุ่นแล้วก็มาแล้วก็ไปอย่างนี้ดีกว่า
อ
อ๋อ
ใช่เพราะของดีมาไม่นานแล้วก็รุ่นที่ทำให้หนูมีชื่อเสียงแล้วก็
ืม โอ้นี่เลยที่แขวนอยู่เลยนะ
ใช่ใช้จริงแขวนจริงด้วยเลขด้วยอะไรของเราที่เราเชื่อและเราศรัทธาก็คือรุ่น
อ่ารุ่นไหน อืม
สำเร็จโภคทรัพย์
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 ใช่
โอเค
ค่ะ
ครับบูชาเท่าไหร่บูชา
ด้านหลัง เนื้อเงินราคาหลักพันค่ะ
โอ้โหแค่หลัก
พันต้น
เนื้อเงินเนื้อเงิน
พันด้วย
ใช่
นะครับ
พันต้นๆด้วย
โอ้ย
โอ้โห
ถ้าจะเป็นรุ่นที่หนูบอกว่ารูปหล่อรุ่นแรกก็จะแรงแล้ว
ราคาแบบโอ้โห โอ
ขอดูได้ไหมครับขอ
้
ได้ได้ค่ะอันนี้หนูก็เพิ่งได้มายังไม่ค่อย
ดูหน่อย
อืม
กล้าโพสต์โชว์เท่าไหร่เพราะยังอยากถือท่านอยู่
เนอะ เดี๋ยวจะเก็บไว้เนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญแรกค่ะชัยวัฒน์31อันนี้สมัยก่อนถ้าจำไม่ผิดเหรียญละ79
อืม
บาท
องค์ละ 79
โอ้ตอนนี้
อันนี้หนูได้มาแบบเพื่อนพี่ๆแบ่งให้เลย40
40นี่คือ40
แล้ว
40,000
บาท
40 หมื่น
40,000
40,000
จากเท่าไหร่นะ
17ถ้าจำไม่ผิด79 บาทนะคะ
79 บาท
หนูไม่ค่อยแม่นข้อมูล
จะร่วงไหมเนี่ยไม่ร่วงนะ
รุ่นอันนี้ ไม่ร่วงค่ะไม่ร่วงไม่ร่วง
โอ้ยตายตายตาย แต่ถ้ามาหาพี่ดวนสมรยังมีไหมรุ่นนี้ถ้าใครอยากจะได้อ่ะ
หารับจัดหาให้ค่ะ
ก็คือจัดหาให้
อ่า
รับจัดหาให้ได้
ได้
คือถ้าคนมีเขาเรียกว่างบน้อยอยากจะบูชาศรัทธา
มีตั้งแต่หลักร้อยเลยค่ะ
อืม
อืม
100 บาทมาได้หลวงพ่อถ้าเรายังไม่พร้อม ในเรื่อง
ปัจจัย
ปัจจัยแค่ระลึกถึง ก็
อืม
สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตามชื่อท่านแล้วค่ะ
อื
อืม
ม
จริง
รุ่นไหนก็ได้
รุ่นไหนก็ได้
อืม
อันดับแรกศรัทธามาก่อน
อืมจริงๆเราไม่ได้รู้จักกันเลยนะเอาเดี๋ยวคุยกัน
ไม่ ค่ะ
เดินตรงมาก็บอกเนี่ยแหละก็มาคุย
แล้วเจอแบบแล้วมาเจอแบบประสบการณ์แบบ
ตัวจริงเลย
ทุกคนในที่นี้คือเมื่อก่อน หนูไม่กล้าซื้อข้าวกินนะพี่50 บาทหนูถือว่าแพงสำหรับหนู หนูห่อข้าวพริกป่นมากิน
อืม โห
ถามรุ่นพี่หนูได้ที่หนูพูดมาคือไม่ได้อุปโลกหนูเรื่องจริง
นี่คือไม่ถึงปีอ่ะ
อืม
นี่ใช้คำว่าหนี่หลักล้าน
หลาย
เคลียร์หมด
ใช่ไหม
ล้านหลาย
เคลียร์หมดเลย
หลายล้านด้วย
ล้าน
ใครมาสักการะหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วเดินข้ามฝั่งมาร้านดวงสมรพระเครื่อง
พระเครื่องค่ะ
มาหาพี่เพยนะ
พี่เคย
บอกพี่เพยมายิ่งมาจากรายการเราเนี่ยเดี๋ยว
ตรงนี้ ค่ะจุดสังเกตก็คือจะอเมซอน
พี่เพย ไม่รู้ไม่แถมอะไรหรอก หรืออะไรให้ข้อคิดให้อะไรดีๆหรือให้รู้เกี่ยวกับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ที่แบบประสบการณ์ตรง
อย่างน้อยคือถ้ามาแล้วไม่อะไรก็คือมารับเขาเรียกแรงบันดาลใจจากคน
มารักพลัง
จาก
อืม
คนที่แบบเคยตกจริงๆตกต่ำขั้นคิดจะฆ่าตัวตายจน
อืม
หลายรอบด้วย
กลับมาได้
อืม
แล้วคือแบบภายในไม่ถึงปีอะผมทึ่งตรงที่ว่า
หนูฟื้นกับหลวงพ่อ5 เดือน
พฤษภามิถุนา
หนูร้องไห้กับท่าน 3-4 เดือนเต็มๆพี่หนูร้อง
โอ้โห
ทุกวันเดินมาคือแบบ คือเราไม่คาดหวังเลยอะว่า เรา จะรอดยังไง แต่มันเหมือนก็มีอะไรเหมือนดลใจ
อืม
มันเหมือนเราเชื่อว่ามาเถอะลูกมาเถอะลูกเดี๋ยวพ่อจะช่วยอย่างเงี้ย
อืม โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านสำเร็จด้วยนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์เช่าพระอีกหนึ่งร้าน นี่ก็มีประสบการณ์ดีๆ วันนี้ผมอยู่กับพี่อาร์ตแล้วก็พี่ปานะครับ จะมาเล่าประสบการณ์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ว่าศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่อาร์ตกับพี่ปาแล้วครับ
ต้องย้อนกลับไปช่วงสัก 4-5 ปี เป็นช่วงเวลาที่ลูกคนเล็กผมคลอดนะครับ ก็ได้ทำการเอาน้องออกมาเรียบร้อย แต่ติดตรงที่ว่าแม่เขาได้มีการตกเลือดนะครับ
คุณแม่คือคุณพี่ปาอ๋อโอเค
ใช่ครับ ก็ตกเลือดก็คุณหมอก็เลยได้ตามหาญาติเพื่อจะไปเซ็นยินยอมในการ ผ่าหรือการ
อ๋อ ก็คือต้องเซ็นว่าอาจจะยอมให้ผ่าไหมหรือไม่ยอมให้ผ่าเพราะว่ามันอันตรายเนาะ
รักษา นะครับ ครับก็ได้ทำการผ่า
โอเค
เป็นครั้งที่สองนะครับด้วยที่ว่าพอผ่าครั้งแรกอะ เลือดยังไม่ยอมหยุดไหลก็ได้ผ่าเป็นครั้งที่สองนะครับพอครั้งที่สองนะครับถึงบ่ายสามนะครับก็เลือดพอออกจากห้อง ICU แล้วก็ยังเลือดก็ยังไม่หยุดไหลพอครั้งที่สามคุณหมอก็บอกว่าก็ต้องทำใจนิดนึงว่าโอกาส ก็มีโอกาสที่จะเสียแม่เพราะว่าลูกออกมาได้แข็งแรงแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่า
เสียแม่
ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ
อืม
สิ่งเดียวที่ผมนึกได้ในช่วงนั้นก็คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระพุทธที่ผม
อ๋อ นับถือ
นับถือมากที่สุดผมกลับบ้านถึง2
อืม
ทุ่มก็ผมก็ได้จุดธูปบอกกล่าวกับหลวงพ่อว่าขอให้แฟนผมนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมบนนะครับพอหลังจากนั้นก็เป็นแฟนผมที่ได้หลับไปแล้วฝันในช่วงระยะเวลา
โอ้ ในช่วงที่ว่าที่อยู่ใน2-3 อาทิตย์อะใช่ไหม
ใช่ครับ
นะว่าคนที่เกิดเรื่องกับเขาเลย วันนี้อยู่กับพี่ปาครับป่าพี่ปาเล่าให้ฟัง
พอรู้สึกตัวนะคะฟื้นขึ้นมานะคะพบคุณหมอนะคะคุณหมอก็ได้ถามว่าคุณหมอก็บอกว่าขอบคุณขอบคุณมากนะคะที่คนไข้เขาแบบสู้มาด้วยกันแต่คุณหมอก็มีถามนิดนึงว่าระหว่างที่หลับฝันไปปรากฏว่าสิ่งที่ประสบเจอคือในฝันนั้นอะคือมีความรู้สึกว่าเหมือนตกน้ำนะคะตกน้ำแล้วไหลน้ำอะเป็นกระแสน้ำที่แรงมากเลยแล้วไหลพัดเราไปแต่ด้วยที่แบบเราพยายามเอาตัวรอดเราก็เลยแบบ
อืม
ไขว่คว้าหาสิ่งหาหญ้าหาอะไรจับ
หาไม้หาอะไรที่ลอยอยู่ในน้ำ
หาไม้ใช่ค่ะเศษไม้เราในน้ำปรากฏว่าอ่ะเราจับได้สิ่งหนึ่งซึ่ง สามารถพาเราลอยเข้ามาติดที่ตะฝั่งได้
อืม
ฝั่งค่ะพอเรายกขึ้นมาคือปรากฏว่าเป็นสังกติหรือสบงหลวงพ่อสีเหลืองๆค่ะแล้วก็จำได้คลับคล้ายคลับคาว่า ตรงที่เราไหลมาคล้ายๆที่
ด้านหน้า
ด้านหน้าองค์หลวงพ่อวิหารใช่ค่ะ
วิหาร โอ้
เป็น วิหารตรงบันไดแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็ภาพนั้นก็หลุดไปเลยแล้วปรากฏว่าลืมตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมาเห็นคุณหมอ
โอ้
เป็นประสบการณ์แล้วก็จะมีประสบการณ์ของลูกค้านะคะที่มา
อ๋อ
ที่ร้านนะคะพี่ไม่ว่าจะเป็นการงานหน้าที่ยอดทุกอย่างพี่หลวงพ่อปังปังปังทั้งหมดเลยค่ะ
ขอบคุณพี่อาร์ตกับพี่ปามากนะครับก็ฝากร้านหน่อยไหมครับฝากร้าน
นะครับถ้าใครท่านใดนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้หรือได้มากราบหลวงพ่อนะครับถ้าอยากจะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อสำเร็จไว้กราบไหว้บูชาหรือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับก็ร้านผมนะครับอยู่ข้างเซเว่นอยู่ฝั่งขวามือนะครับก็เรียนเชิญเข้ามารับชมหรือพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับผมยินดีให้รับเช่าหรือให้เช่านะครับก็ประกันพระแท้ทุกรายการนะครับ
ก็ฝากร้านสำเร็จรวยๆไว้อีกหนึ่งร้านนะครับถ้าใครเดินมาใครมาสักการะองค์หลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็มาข้ามมาตรงข้ามเลยเนาะตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งวันนี้ขอบคุณพี่อาร์กับพี่ปามนะครับขอบคุณมากครับ นะสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็บอกว่าตั้งแต่รุ่นแรกครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านปลุกเสกมาตลอดเลย
ครับ ครับ
ก็คือถือว่าหลวงพ่อผันเนี่ยเป็นพระคู่บุญคู่บารมีกับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่เขาเชื่อกันอย่างนั้นชาวบ้านแถวนี้เขาเชื่อกันอย่างนั้น
อ๋อ
แล้วก็งานวันที่อะไรนะ
6 พฤศจิกายนของที่นี่
ที่ไหน
ของที่นี่
ของที่นี่
วัดหนองสะเดา
วัดหนองสะเดา
ทอดกฐิน
ใช่
ใช่
ส่วนงานใหญ่หลวงพ่อสำเร็จ
ใช่หลวงพ่อทำ
เดือน 12
เดือน12เลย
ก็ช่วงเห็นที่อันนี้ก็คือช่วงลอยกระทงอ่ะ
ใช่เขาว่านะ
ช่วงลอยกระทงช่วงลอย
ใช่ใช่
10 วัน15วันเลยเนาะ
กระทง นะ
ค่ะ
มาสัมผัสอยากให้มาสัมผัสดู
อยากให้มาดู
นะครับ